สองจุดสอง นะครับ เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สิบ ส่วนนี้ จากมากไปน้อย ข้อนี้จะยาวเป็นพิเศษนะครับ อันดับแรกนะครับ ทำเศษเกิน ให้เป็นจำนวนคละดูสิอันไหนเป็นเศษเกินบ้างนี่หนึ่งครับเศษเกินเศษเกินก็คือตัวบนมันมากกว่าตัวล่าง มีอยู่สามจำนวนเพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่ครับ เจ็ดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเท่ากับ เอาเจ็ดสิบเอ็ดมาตั้งหารด้วยยี่สิบ ยี่สิบ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดได้แค่สามนะครับ เป็นหกสิบ หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่ง เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งก็เขียนใหม่ได้เป็นสาม
การการ การตอนนี้เจตั้งบอสในโลก
สามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบครับก็เขียนใหม่เป็นสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบครับ ต่อไปอันที่สองครับสามสิบเอ็ดส่วนสิบสาม ตั้งหารเหมือนเดิมครับสามสิบเอ็ดหารด้วยสิบสาม สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบอ้าวเกินนะครับได้แค่สิบสาม สองเป็นยี่สิบหก หนึ่งลบหกเหลือสิบเอ็ดลบหกเหลือห้านะครับสองลบสองเหลือศูนย์ก็เขียนใหม่ได้เป็น สองเศษห้า ส่วนสิบสาม สองเศษห้าส่วนสิบสาม ต่อไปอันสุดท้าย
เอ็นอยู่บ้าน
อันสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดส่วนแปดนะครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนแปดนี่ตัวนี้นะครับได้เท่าไหร่เอายี่สิบเอ็ดตั้งหารด้วยแปด แปด สาม ยี่สิบสี่เกินนะครับได้แค่สอง แปด สอง สิบหก ยี่สิบเอ็ดลบสิบหก สิบเอ็ดลบหกเหลือห้านะครับหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์เพราะฉะนั้น เขียนเป็นจำนวนคละได้สองเศษห้าส่วนแปดเขียนใหม่เป็นสองเศษห้าส่วนแปด ขออนุญาตลบ เขียนใหม่เรียงใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งเขียนใหม่เพื่อ ให้เห็น ความชัดเจนนะครับนี่สองเศษเจ็ดส่วนสิบสองเหมือนเดิม ต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปลร่างมาเป็นสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบละ ต่อไปสามเศษเจ็ดส่วนสิบห้าเหมือนเดิมครับสามเศษเจ็ดส่วนสิบห้าตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับต่อไปสามสิบเอ็ดส่วนสิบสามแปลงร่างเป็น สองเศษห้าส่วนสิบสามครับต่อไปยี่สิบเอ็ดส่วนแปดแปลงร่างมาเป็นสองเศษห้าส่วน แปด นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยเป็นจำนวนคละหมดเลยพอเป็นจำนวนคละหมดปั๊บเราก็เปรียบเทียบกันง่ายเอาตัวหน้ามาเปรียบเทียบกันนะครับและเราก็จะเห็นเป็นชุดละเห็นไหมครับชุดเนี่ยชุดนี้สอง มีสองนำหน้านะครับชุดอีกชุดหนึ่งก็จะมีสามนำหน้าแสดงว่าสอง เศษส่วนนี้สองจำนวนคละนี้มากที่สุดละ เหลือแต่ว่า อันไหนมากกว่ากันแค่นั้นเปรียบเทียบอันมากที่สุดก่อนนะครับเพราะเราจะเปรียบเทียบจากมากไปน้อยนะครับ เอาละ ให้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ สามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเปรียบเทียบกับ สามเศษเจ็ดส่วนสิบห้า และพบว่า สามเท่ากับสามใช่ไหมครับ เขียนไปเลยนะครับและ พบว่า สามมันเท่ากับสาม พอพบว่าสามเท่ากับสามปั๊บ ในเมื่อตัวหน้ามันเท่ากันเราก็เปรียบเทียบเฉพาะตัวหลักนะครับ จึง เปรียบเทียบ จึงเปรียบเทียบสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ กับ เจ็ดส่วนสิบห้าเท่านั้นนะครับ เวลาเปรียบเทียบก่อนจะเปรียบเทียบอย่าเพิ่งรีบหาคอรนอนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับมาดูตรงนี้ก่อน มาดูนี่อันนี้ส่วนยี่สิบใช่ไหม อันนี้ส่วนยี่สิบอันนี้ส่วนสิบห้า ดูเปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบกับครึ่ง เปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองก่อนว่ามันมากหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ ยี่สิบครึ่งของยี่สิบคืออะไรครึ่งของยี่สิบก็คือสิบ ครึ่งของสิบห้าคืออะไรคือ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหม สิบเอ็ดเป็นไงกว่าสิบ สิบเอ็ดมากกว่าสิบนั้นก็แสดงว่าสิบเอ็ดมากกว่าครึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นสรุปได้ทันทีว่าสิบเอ็ดส่วนยี่สิบมัน มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนี่ ได้แล้ว และ เจ็ดส่วนสิบห้าล่ะเจ็ด เป็นยังไงกว่า เจ็ดจุดห้า อ่าเจ็ดน้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเจ็ดส่วนสิบห้ามีค่าน้อยกว่าครึ่ง นี่ นะครับและตอนนี้เราก็ได้ตัวที่มากที่สุดแล้วนะครับเอาใหม่นะทบทวนนะ เรารู้แล้วว่าสองตัวนี้มันมีตัวใดตัวหนึ่งนะมากที่สุดและตอนนี้เราก็จับมาเปรียบเทียบกัน พอเปรียบเทียบกันปั๊บเราก็มีอันหนึ่งมากกว่าครึ่งอันหนึ่งน้อยกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นอันที่มากกว่าครึ่งจะต้องมากที่สุดแน่นอน และเราเรียงจากมากไปน้อยด้วยเพราะฉะนั้นไอตัวที่มากชุดนี้แสดงว่าเป็นตัวที่มากที่สุดนะครับอ้าวสิบเอ็ดส่วนยี่สิบมาจากไหนสิบเอ็ดส่วนยี่สิบมาจาก สามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบไล่ขึ้นไปสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบมาจากไหน สามเศษสิบเอ็ดส่วนสิบมาจากนี่ครับมาจากเจ็ดสิบเอ็ดส่วนยี่สิบมาอยู่นี่นะครับให้ ตัวนี้อยู่ในลำดับที่หนึ่งก็คือตัวที่มีค่ามากที่สุดและตัวนี้ มันขึ้นต้นด้วยสามยังไงมันก็มากกว่าสองมากกว่าสองมากกว่าสองแน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอันดับที่สอง เจ็ดส่วนสิบห้ามาจากไหนเจ็ดส่วนสิบห้ามาจากนี้นะครับ เจ็ดส่วนสิบห้ามาจากนี่มาจากนี่มาจากสามเศษเจ็ดส่วนสิบห้า สามเศษเจ็ดส่วนสิบห้ามาจากไหนอ่ามาจากนี่นะครับเพราะฉะนั้น ให้ตัวนี้เป็นลำดับที่ สองอ่า เหลือสามตัวนะครับมาเปรียบเทียบกัน เขียนเป็นทางการเขียนอย่างเป็นทางการนะครับ และ พบว่า นี่ สิบเอ็ดส่วนยี่สิบมันมีค่ามากกว่าครึ่งแต่ เจ็ดส่วน สิบห้ามีค่าน้อยกว่าครึ่งนะครับ อ้าวลบผิด แค่นี้นะครับอ้าว พบว่าอันนี้มากกว่าครึ่งพบว่าอันนี้น้อยกว่าครึ่งเพราะฉะนั้น ดังนั้นนะครับเขียนตรงไหนดีดังนั้น
พ่อ พ่อ
ดังนั้น
การนั่งเก้าอี้รถเองนะพ่อ
ดังนั้น สิบเอ็ดส่วนยี่สิบมีค่า มาก ที่สุดเอาละเห็นไหมครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบนะครับ นี่เราได้ ชุดที่หนึ่งไปแล้ว เหลือชุดที่สองชุดที่สองคืออะไรชุดที่สองก็คือ จำนวนคละที่ขึ้นต้นด้วยเลขสองเอาละเปรียบเทียบนะครับ ชุดที่สองเปรียบเทียบได้เปรียบเทียบ เปรียบเทียบสองเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับ เปรียบเทียบอะไรอีกเปรียบเทียบสองเศษหนึ่งเปรียบเทียบชุดนี้นะครับ เอามา นี่เลย ปึ๊บปึ๊บเอา เอาตอนนี้พบว่าเลยทันทีครับพบว่าอะไรพบว่าสองมันเท่ากับสองใช่ไหมครับพบว่า สองเท่ากับสองเท่ากับสองนะครับเพราะฉะนั้นจึง เปรียบเทียบเฉพาะตัวหลัง ตัวหลังคืออะไร ตัวหลังก็คือนี่ครับเจ็ดส่วนสิบสองครับเจ็ดส่วนสิบสองเปรียบเทียบกับห้าส่วนสิบสามและเปรียบเทียบกับห้าส่วนแปดเอาละ พอมาได้ดังนี้แล้ว สูตรของเราเหมือนเดิมครับดูว่ามันเป็นยังไงกับหนึ่งส่วนสองเป็นยังไงกับครึ่งมากหรือน้อยกว่าครึ่งนะครับ เอาละมาดูนี่ไงครับสิบสองครับสิบสาม แปดหาครึ่งหนึ่งของมันก่อนครึ่งของสิบสองคือหกครึ่งของสิบสามคือ หกจุดห้าใช่ไหมครึ่งของแปดคือ สี่อ่าเปรียบเทียบครับ เจ็ดมันเป็นยังไงของหก เจ็ดมากกว่าหกก็แสดงว่าเจ็ดส่วนสิบสองนี่ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองอ่า ต่อไปห้า มากหรือน้อยกว่า หกจุดห้า น้อยกว่าก็แสดงว่าห้าส่วนสิบสามเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ครึ่ง อ่าอีกอันหนึ่ง ห้า มากกว่าสี่ก็แสดงว่าห้าส่วนแปดมีค่ามากกว่าครึ่งเอาละ เห็นอะไร นี่ครับอันนี้มากกว่าอันนี้มากกว่าแต่อันที่เหลือนี่สิ นี่มันดันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็รู้ตัวน้อยที่สุดแล้วใช่ไหม อันนี้น้อย น้อยกว่าเขาในกลุ่มนี้เลยนะครับห้าส่วนสิบสามมาจากไหนห้าส่วนสิบสามมาจากนี่ครับสองเศษห้าส่วนสิบสาม สองเศษห้าส่วนสิบสามมาจากไหน สองเศษห้าส่วนสิบสามมาจากนี่ครับ มาจากสามสิบเอ็ดส่วนสิบสาม มันเป็นอันสุดท้ายน้อยที่สุดมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน้อยที่สุดจะต้องเป็นลำดับที่ ห้า เหลือลำดับที่ สามกับลำดับที่สี่นะครับมาชิงตำแหน่งกัน เพราะฉะนั้นเขียนอย่างเป็นทางการได้ว่า พบว่า พบว่า เจ็ดส่วนสิบสองมากกว่าหนึ่งส่วน สอง และ ห้าส่วนแปดนะครับเอาตัวที่มากกว่ามาก่อน เพื่อเราจะตัดไอ้ตัวน้อยออกนะครับห้าส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง แต่ นี่อันน้อยครับ ห้าส่วนสิบสามมีค่าน้อยกว่าครึ่งน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นดังนั้น ดังนั้นนะครับ เศษห้าส่วนสิบสาม จึง มีค่า น้อย น้อย ที่สุดนะ จึงเปรียบเทียบ เหลือคู่สุดท้ายแล้วครับ จึงเปรียบเทียบคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายคืออะไรคือเจ็ดส่วนสิบสองกับ เศษห้าส่วนแปดนี่ครับ อ่ะ สิบสองกับแปด ต่างคนต่างมากกว่าครึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำได้อย่างเดียวคือทำส่วนให้มันเท่ากันโดยวิธีหา อะไรโดยวิธีหาคอรนอนะครับคอรนอเขียนก็ออก เขียน คอรนอ ของ สิบสองและ แปด คือ ตั้งหาสิบสอง แปด จริงๆต้องเอาแปดมาไว้ข้างหน้า ใช้แม่สี่ สี่ สาม สิบสอง สี่ สองเป็นแปดเอาหมดแล้วไม่มีจำนวนใดมาหารสามกับสองได้ลงตัวเพราะฉะนั้น คอรนอต่อเป็นตัว L นะครับ ก็จะเป็นสี่คูณสามคูณสอง สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ คอรนอของสิบสองและแปดคือยี่สิบ สี่เราจะต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ เริ่มเจ็ดส่วนสิบสองเท่ากับเจ็ด สิบสองคูณคูณเท่ากับ เรารู้แล้วว่าส่วนต้องเป็นยี่สิบสี่ ต่อไปตัวหลังเหมือนกันห้าส่วนแปดเท่ากับ ห้าส่วน แปด คูณคูณเท่ากับและเราก็รู้แล้วว่าส่วนมันคือยี่สิบสี่แน่นอนครับเอาอะไรมาคูณดีสิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับสิบสองคูณสอง แปดคูณอะไรได้ยี่สิบสี่แปด สาม ยี่สิบสี่ก็คือสามคูณสาม ครับเจ็ดคูณสองเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ห้าคูณสามเป็นสิบห้าเอาละนี่จับ ในเมื่อส่วนเป็นอะไรส่วนเป็นยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วก็จับตัวบนมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ก็จะได้ว่าดังนั้นนะครับดังนั้น สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่กับสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ผลการเปรียบเทียบเป็นอย่างไรผลการเปรียบเทียบคือสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่น้อยกว่าสิบห้าส่วนยี่สิบสี่แสดงว่า เราก็ต้องไปย้อนกลับมันว่าไอ้สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่นี่มาจากไหนสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่นี่มาจากเจ็ดส่วนสิบสองและสิบห้าส่วนยี่สิบสี่นี้มาจากห้าส่วนแปดอ่ะแสดงว่ามัน น้อยกว่ากัน และเราก็ได้ตัวที่มีค่าน้อย กว่าอีกขั้นหนึ่ง คือตัวนี้ เจ็ดส่วนสิบสอง มาจากไหนเจ็ดส่วนสิบสอง เจ็ดส่วนสิบสอง เจ็ดส่วนสิบสองมาจากนี่อ่ามาจากนี่ดูแล้ว มาจากนี่แล้วไปต่อตรงไหนเจ็ดส่วนสิบสองมาจากนี่อยู่นี่อยู่นี่แล้วไปไหนต่อ เจ็ดส่วนสิบสอง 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 นี่ไงนะครับนี่ อยู่นี่เพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มีค่าน้อยที่สุดนะครับเห็นไหมนี่มันน้อยกว่าอันนี้อันนี้มากกว่าเนาะน้อยกว่าเจ็ดส่วนสิบสองน้อยที่สุดนะครับในที่นี้คือตรงนี้ อ่าสองเศษเจ็ดส่วนสิบสอง หนึ่ง สอง ห้าอ่าต่อมาเป็นลำดับที่ สี่และ ตรงนี้ เป็นลำดับที่ สามเอาละ ได้มาแล้ว ปึ๊บ ตอบเรียงเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วมันจะหมดแล้วห้า ตอบ เรียงใหม่ครับ เอามาเรียงเรียงจากไหนไปไหนจากมากไปน้อยนะครับ จากมากไปน้อย เอาละ เรียงเอามากมาก่อนนะครับจากไหนมากกว่านี่ไงมากที่สุดตำแหน่งที่หนึ่งครับมา ตำแหน่งที่สอง มา ตำแหน่งที่สาม มา ตำแหน่งที่สี่ มา และสุดท้ายคือ สามสิบเอ็ดส่วนสิบสามนะครับ เสร็จหรือยัง ไหน เสร็จหรือยังเอ่ยอ้าวผิด สี ปุ๊บนี่ครับ ลบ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 ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ ปึ๊บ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 ข้อ สอง จุดสองไม่สั้นไม่ยาวนะครับนี่ นะครับเสร็จแล้วครับขอให้นักเรียนโชคดีและมีความสุขนะครับ